สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ นี่เป็นพายหม่ำนะคะ ยืนให้กำลังใจพ่อนะคะ นี่ นะคะพ่อเพิ่งตัดสับปะรดมาถึงนะคะ ก็ไปตั้งแต่เช้านะคะเพิ่งมาถึงนะคะ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่หม่ำของเรานะคะ นะคะก่อนกี้เพิ่งตัดสับปะรดมาถึงนะคะ ไปตั้งแต่เช้าเพิ่งมาถึงนะคะนี่เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วค่ะจะบ่ายโมงแล้วนะคะ เพิ่งมาจากตัดสับปะรดนะคะ นะคะ พี่หม่ำก็ยืนโยกให้กำลังใจนะคะ อ่า คอยให้กำลังใจพ่อกี้นะคะ นะคะแวะมาเล่นกับน้องใบบุญเลยนะคะ ใบบุญจ้าพ่อกี้มาแล้วนะคะ ดูสิคะล่าเริงเลยนะคะ วิ่งเลยนะคะลุยนะคะ พ่อหนูมาแล้ว พ่อหนูเพิ่งตัดสับปะรดมาถึง ไหนอะ วิ่งไปรอที่เล่นเลยนะคะโอ้โหรู้มากเลยนะคะ มานี่มานี่มานี่ ไหนพ่อไหนพ่อกี้ไหนพ่อกี้อยู่ไหน ไหนพ่อกี้อยู่ไหนคะ <laughs> โอ้โหโหโห ได้ยินนะพ่อกี้จะมานะคะโอ้โหวิ่งไปรอเลยนะคะ เคยได้เล่นตรงนั้นกับพ่อนะคะ ไหนอะไหนอะไหนอะ จ๊ะเอ โอ้ยล่าเริงจังเลยล่าเริงจังเลย ดีใจนะคะพ่อกี้มาถึงแล้วนะคะ รู้มากเลยนะคะ ได้ยินเสียงรถพ่อนี่ดีใจมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้โห <laughs> ใบบุญ โอ้โห วิ่งร้อยเมตรเลยนะคะ ไหน ได้ยินเสียงรถยิ่งดีใจใหญ่เลยนะคะ ดูน้องใบบุญสิคะ ไหนพ่อมาแล้วเหรอคะ ดีใจนะคะได้ยินเสียงรถพ่อดีใจมากๆเลยนะคะ จะเอ๊ะ <laughs> โอ้ยทำไมบุญเวียนหัวแล้วลูก ดูสิคะชน <laughs> โอ้จ้าจ้า วันนี้ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงมีโชคกันทุกคนนะคะ จงโชคดีมีโชคกันนะคะหมานมานรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนเลยนะคะ ให้ถูกหวยกันทุกคนนะคะ นะคะ <laughs> เสร็จแล้วพ่อแล้วนะ พอมาถึงจากตัดสับปะรดก็มาอาบน้ำให้น้องใบบุญนะคะ หนูน้องใบบุญ <laughs> อาบน้ำให้น้องนะคะ จะได้สดชื่นนะคะ <laughs> อาบน้ำขัดตัวให้น้องใบบุญนะคะ ทำความสะอาดให้น้องนะคะ <laughs> ถอยตั้งหลักหรือเปล่า <laughs> ขัดตัวให้น้องนะคะ จะได้สะอาดสะอ้านนะคะ ด้วยการถูนะคะ ถู ด้วยแปรงนะคะ แปรงที่ อ่อนนุ่มนะคะ ใบบุญชอบใจใหญ่แล้วนะคะ <laughs> ส่งเสียงคำรามแล้ว ช้าง โอ้ <laughs> ขาน่าจะขัดไม่ได้ มาแล้ว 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 ไม่รู้อะไรเป็นไรเลย น้องใบบุญเนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ไล่ไก่แล้ว <laughs> นี่เตะขาหลัง <laughs> ถนัดมากๆเลยนะคะขาหลังนี่
บนนี้
<laughs> เนี่ยค่ะพี่กิ พ่อกี้เอาบอลช่วยแล้วนะคะ ให้น้องใบบุญเล่นบอลนะคะ หนูได้โบสวยด้วยนะคะ โบสีแดงนะคะ <laughs> โอ้
โอ้ บุญยศ
ไม่รู้ <laughs> นี่อยากเล่นบอลนะเอ้าไม่เล่นบอล
นู่นบอลอยู่นู่น
<laughs> นี่บอลอยู่นี่ลูกโอ้โห
เล่นบอลหนึ่งไม่ต้องเล่นเล่นบอล นู่นเล่นบอลไม่ต้องเล่นกับพ่อหรอก
รีบอะ
เล่นบอลนะจะมาใส่อะไรคนอยู่นี่ เดี๋ยวให้เลือกครับระหว่างบอลครับ
<laughs>
เออเฮ้ย
แม่หมวยห่วงมากนะคะถ้าเป็นบอล
เดี๋ยวให้เลือกนะจะจะเล่นอะไรครับ
<laughs>
ระหว่างบอลกับพ่อจะเลือกไหนครับ
เล่นบอลละเออสักพักแค่ดูเบื่อเร็วนะ <laughs> มองพ่อแล้ว โอ้
ไปเล่นบอลนู่นเล่นกับพ่อไม่เล่นพ่อเหนื่อยนี่ไม่เล่นเล่นบอลไปเล่นบอลเออเก่งงั้นเลยสิ
เนี่ยนั่นแม่มวยเตะแล้วนะ ห่วงนะ
หยุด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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นบอลเล่นบอลลงไป ไม่เล่นไปเล่นบอลลงไป
บัวสวยจังเลยใบบุญจ๋า
เล่น ไปเล่นบอล เล่นบอลเล่นบอล ไปเล่นบอลลูก ไปเล่นบอลลูก พ่อไม่เล่นพ่อเหนื่อยเล่นบอลนะลูกนะ พูดไอ้โบสวยด้วยเลยนี่คนนี้นี่ ใครไปซื้อโบให้มันสวยแท้คนนี้นี่
<laughs>
ไอ้โบสีแดงด้วยนี่ ไป เล่นบอลนะลูกนะนู่นบอลนู่นไป ไปเตะให้พ่อไป เอ็ง เอ็งมันชอบแกล้งพ่อ เอ็ง เอ็งบอลเองไม่อยากเล่นมันเลือกบอลอยู่นู่นเองไม่ยอมเล่นเนี่ย ไปลูกไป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 
ไม่เล่นบอลนะคะ
ไปเล่นบอล ทำไมไม่เล่นบอลนี่ไปเล่นสนุกจะตายไปลูกไป เออ
<laughs>
มา มาดึงขึ้นมา ตุตะลูกไหว
เปื้อนหมดแล้ว
ลุกขึ้น เออใบบุญเออใบบุญ
ดีใจนะคะเห็นพ่อมาดีใจมากๆเลย
เด็กไร้เดียงสา
ไหนได้โบสวยด้วย
อืมอืมจ้าเด็ก น้อยไร้เดียงสา เอ็งลูกบอลนี่เอ็งก็มาไปเล่นเองว่า เอ็งมา
เอาบอลนะลูกนุ่นบอลแล้วแล้วแล้วคนเก่งแล้ว
โอ้ใบบุญเอ้ยเองเนี่ย
เล่นบอลแล้ว
มันคิดดื้อจริงๆเลยนะเองเนี่ย อ่ะลูกมาไหนลูกไหวไหม เอาบอลให้พ่อไปเล่นบอลกับพ่อไป
<laughs> ทำ
เอาบอลบอลไปเอาบอลนะไป
หนูอยากเล่นกับพ่อ
เอาบอลมันมีบอล ไป
นวดให้พ่อได้แล้วพ่อเพิ่งมาถึงมาตัดสับรถมาเหนื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวบอล จะมาทำอะไรแบบนี้อยู่
ไม่ยอมเล่นบอลนะ
ดูการโต
<laughs> พูดบ่อยอะบอกว่าหนูไม่เล่น
ไม่พอใจโกรธให้ไล่เล่นบอลโกรธ การโคเลย เป็นท่าที่หมันไส้ที่สุดท่านี้ดิท่าท่าที่น่าตีที่สุดดิ อื้อดิ ดูสิท่าอะไรแบบนี้ดิ
<laughs>
เออนี่ไอ้ยามาดื้อใส่พ่อเลยบุญไม่เล่นด้วยแล้วไปเลย ไม่เล่นด้วยแล้วไปไปลูกไป
ดูดิดูดูทิ่มหน้าเลยโกรธแรงโอ้น้องใบบุญโกรธแรง
หยุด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 นู่นบอลนู่นไปเอาบอลไปดูไปโอ้คืนดีกันไหม
<laughs>
อีกทำไม โอ้ ร้อยหกสิบกิโลมาทับคนเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรบุญเลยมึงเท่าตัวพ่อนะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปเอาบอลล่อนะ
ไปไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวบอลมาโลไปไป
อ่าลาแล้วนะคะ มาแล้ว สนุกไหม นี่ ไม่เอา เตะเลยลูกเตะแล้วเตะ เตะแรงๆเตะแรงๆเตะมาหาพ่อ
ไม่บุญเล่นบอลมาถูกแล้วเอง สองจิตสองใจเล่นอยู่นั่นแหละถูกแล้ว
ไปแล้ว
มาไหน เนาะ
<laughs>
ดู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 ก็ไปเล่นไปวะใครว่าอะไรเล่นวะ เล่นบอลมันไป
อืมอยากเล่น
มาเล่นบอลเลย อะไร มีความรู้สึกอะไรไหม เองไม่ได้แกล้งพ่อเองอยู่ไม่ได้บ่ฮะเองได้แกล้งพ่ออยู่
พ่อระวังขา
โกรธอะไรคนคนไล่ไปเล่นบอลโกรธโอ้เนาะ คนไล่ให้ไปเล่นบอลก็โกรธด้วยไปวะดุนบอลอยู่นู่นไปเล่นไป ไปลุกลุก ไปบุญนู่นบอลไปเล่นบอลไป
อ่ะ
ก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตาม ช่องของเราด้วยครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆและวันนี้หวังว่าหลายๆท่านจะถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับสวัสดีครับผม